กราบสวัสดีมิตรรักแฟนกันพลาทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเรายังอยู่ในช่วงของการตามส่องงานไฮเกรดจีนนะครับผมวันนี้ก็จะมาเป็นไกด์นำทางให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับว่างานตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนนะครับที่เรามารีวิวเนี่ย ควรค่าที่จะซื้อมาเล่นมาสะสมกันหรือเปล่านะครับสำหรับตัวที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับก็เป็นงานของค่าย JMS นะครับงานค่ายที่เด็ดค่ายหนึ่งนะครับของทางฝั่งพี่จีนนะครับตัวที่จะมารีวิวในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยนะครับกันดั้มเซต้านั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวล็อต หลังๆแล้วนะล็อตใหม่ๆหลังๆแล้วนะครับของค่าย JMS นะครับ ก็ นี่เสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆภายในกล่องนี้กันสักก่อนนะว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างครับสำหรับเจ้าตัวกันดั้มเซต้าของค่าย JMS ตัวนี้ครับ อย่างแรกที่แถมมาให้ในกล่องนี้เลยก็คือสติกเกอร์ฟอยล์นะครับตัวสติกเกอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่เป็นปัญหาเหมือนกันสำหรับตัว JMS ตัวนี้นะครับผมก็ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ ตัวขนาดของตัวสติกเกอร์ฟอยล์เนี่ยอย่างชิ้นนี้นะครับผมเราจะต้องมาติด บริเวณนี้บริเวณที่เป็นเนี่ยร่องนี้เห็นไหม นะครับร่องนี้เราจะต้องใช้ไอตัวเบอร์ 23 นี้มาติดนะครับ มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับตัวสติกเกอร์ฟอยล์เนี่ยมันจะใหญ่กว่าจุดที่เราจะต้องติดนะ มันก็เลยเป็นปัญหาอยู่นิดนึงนะครับตรงนี้ผมกะว่าจะไม่ติดผมว่าจะไปทำสีเอานะครับแล้วก็จุดนี้เราสามารถใช้ marker มาแต้มแทน จะดีกว่านะครับจะง่ายกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาของตัวสติกเกอร์ฟอยล์นะครับผมสติกเกอร์ฟอยล์เนี่ยเขาจะมีความหนาเหมือนกันนะมีความหนาแล้วก็เงาเงามันๆอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นจุดที่จะต้องติดตรงปีก backpack ด้านหลังของเขาตรงนี้นะครับผมมันก็เลยดูปลอมๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับที่ดูช่องเรามานะครับก็จะรู้ว่าเวลาติดสติกเกอร์ถ้ามันบางทีถ้ามันชิ้นใหญ่ๆเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยชอบติดนะเพราะว่ามันดูขัดหูขัดตานะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นของแถมอย่างแรกนะครับที่แถมมาให้ในกล่องนี้นะครับชิ้นที่2นะครับที่แถมมาให้นะครับก็คือ Action Base Mini เล็กๆนะครับตัวนี้สามารถนำไปเล่นกับตัวกันดั้มเซต้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร่างที่แปลงเป็นเวฟไรเดอร์นะครับหรือว่าร่างของหุ่นเองนะครับก็สามารถเอาไปตั้งได้นะครับของ JMS เขาก็จะมีแบบนี้แหละมาให้แทบทุกกล่องเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่แถมมาให้นะครับก็คือตัว decal น้ำนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับสำหรับงานจีนหลายๆกล่องหลายๆแบรนด์นะครับผมเขาก็จะแถม decal น้ำมาให้ถือว่าเป็นความคุ้มค่าในราคาที่เบาๆนะครับสำหรับงาน ไฮเกรดของฝั่งพี่จีนนะเดี๋ยวคุณภาพค่อยมาพูดถึงกันนะครับเพราะว่าผมได้ทดลองติดไปแล้วนะครับสำหรับตัว decal น้ำที่แถมมานะเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงคุณภาพกันว่ามันจะดีแย่ขนาดไหนนะครับสำหรับตัว decal น้ำนะครับ ในส่วนอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับที่แถมมาให้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่หลังจากประกอบได้นะครับว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับของเจ้าตัว Zeta Gundam เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ชิ้นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของโล่นะเป็นลักษณะเหมือนโล่นะครับแล้วเวลาไปแปลงร่างตัวนี้ก็จะเป็นช่วงของหัวยานนะครับอันนี้ผมติด decal น้ำไปบ้างเหมือนกันบางส่วนนะครับชิ้นนี้นะครับสามารถนำมาติดตรงหลังแขนตรงนี้นะครับของ ทางกันดั้มเซต้าได้นะครับเขาก็จะมีช่องตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้ มันจะติดเป็นโล่นะชิ้นต่อไปนะครับก็คือปืนยาวของเขานะครับตัวนี้จะเป็นปืนแบบที่เป็นบาซูก้าเป็น railgun ยาวๆนะครับอันนี้จะสีน้ำเงินทั้งกระบอกเลยยาวๆนะครับแล้วก็มีตรงส่วนของปลายปืนนะครับที่เป็นสีเทานะครับอันนี้จะมีจุดขยับอยู่ซ่อนอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย ตรงนี้1จุดนะครับตรงนี้สามารถขยับได้เหมือนกันตรงด้ามปืนนะครับ แล้วก็สามารถปิดประกบได้แบบนี้นะครับด้านข้างนะครับก็จะเปิดได้อย่างนี้นะครับ สามารถกางไอตัวด้ามออกมาเพื่อจะให้ตัวกันดั้มเซต้าจับได้ด้วยนะครับ นี่ มีจุดขยับที่ซ่อนอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับตัวปืน railgun ยาวๆตัวนี้นะครับ detail นะครับที่ให้มานะครับของตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะดูดิ เนี่ย ด้านการประกอบก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับตัวนี้ไม่มีจุดติดขัดอะไรสำหรับตัวปืนตัวนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ตัดเส้นนะครับแต่ลายร่องค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ต่อไปเป็น beam rifle นะครับ beam rifle นะครับสีดำ ล้วนเลยนะครับผมปลายปืนเป็นสีเทานะครับตรงนี้มีจุดขยับอยู่เหมือนกันนะครับก็คือตรงด้ามบริเวณนี้ที่ขยับได้นะครับ มีมาให้1กระบอกครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ Effect Beam Saber นะครับอันนี้ไม่ได้มีด้ามของ Beam Saber มาให้นะครับแต่ว่าตัว Beam Saber ตัวนี้นะครับจะไปติดตรงบริเวณปลายปืนนะครับ อ่ะโอเคอุปกรณ์ต่างๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวที่ตัวหุ่นกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะสวยงามขนาดไหนนะสำหรับกันดั้มเซต้านะครับ ความรู้สึกแรกเลยนะครับหลังการประกอบนะครับกันดั้มเซต้าตัวนี้คือ ดีนะครับต้องบอกเลยว่าดีมากนะครับดีมากๆนะครับความรู้สึกหลังจากที่ประกอบเสร็จนะการประกอบเอาไว้ก่อนนะครับ เอาด้านความรู้สึกก่อนหลังจากที่ประกอบเสร็จออกมาคืองานสวยมากงานดีมากถือว่าได้คุณภาพของ JMS นะครับ JMS เนี่ยทำงานแต่ละตัวออกมาเนี่ยคือไว้ใจได้ไว้ใจได้นะครับ นี่ ทั้งในด้านลายร่องต่างๆนะครับด้านสีสันนะครับที่แบ่งแยกสีมาได้อย่างค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับแล้วร่องต่างๆก็ค่อนข้างที่จะคมนะครับทุกจุดเลย นะครับไม่มีจุดไหนที่เป็นร่องตื้นเลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดของร่องที่เขามีมาให้นะครับร่อง panel line เนี่ยอย่างเส้นดำๆอันนี้นะครับทีแรกผมเห็นในภาพโปรโมท ใน ร้านไอออนไลน์ที่เขาขายนะมันจะเป็นเส้นดำใหญ่ๆเลยนะครับแต่พอมาเล่นจริงๆแล้วนะครับมาประกอบทดลองประกอบจริงๆแล้วมันจะเป็น2เส้นที่มันคู่กันไปนะครับตัดเส้นแบบว่า เนียนๆหน่อยเนี่ยมันจะเป็นเส้นมองเห็นเป็นเส้นคู่นะครับมันจะไม่ได้เป็นเส้นสีดำใหญ่ๆนะครับทีแรกเป็นเส้นสีดำใหญ่ๆมันจะดูแปลกตาดูเส้นมันจะดูหลอกนะครับผมมันก็จะดูแบบยังไงก็ไม่รู้อะถ้ามันเส้นใหญ่นะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นเส้นคู่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ชิ้นสีน้ำเงินตามเกราะสีน้ำเงินเองหรือเป็นเกราะสีขาวเองนะครับอันนี้เป็นความละเอียดที่เขามีมาให้นะครับแล้วตัวนี้ก็ได้ข่าวว่าเป็นเขาลอก detail มาจากตัว RG ด้วยนะครับสำหรับตัว กันดั้มเซต้าของ JMS ตัวนี้นะครับด้านความรู้สึกแรกคือ ค่อนข้างที่จะชอบนะครับสำหรับงานของจีนตัวนี้นะครับผม มาถึงในด้านของการประกอบกันบ้างนะครับการประกอบเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับผมซึ่งงานของค่าย JMS ช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่เคยประกอบกันมาเนี่ยหลายๆตัวที่ผ่านมือมานะครับผมก็ มันจะมีปัญหาอยู่ในช่วงของพวกที่เป็นชิ้น PC นะครับตัวนี้ก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยเหมือนกันสำหรับชิ้น PC นะมันก็จะมีความแข็งอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้เป็นปัญหาในด้านของการประกอบนะครับ ในด้านของการประกบแต่ละชิ้นส่วนนะครับคือ ประกบได้แนบแน่นสนิทดีนะครับแล้วก็ลายร่องต่างๆของชิ้นงานเนี่ย มาได้อย่างสวยๆครบถ้วนเลยนะครับด้านการเก็บรอยเกล็ดเองก็เหมือนกันนะครับ เก็บรอยเกล็ดได้ง่ายนะครับผมเพราะว่าแผง runner กับจุดเชื่อมต่อของแผง runner กับชิ้นงานเนี่ย มันเล็กมันก็ทำให้เราเฉือนเก็บรอยเกล็ดได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมแม้จะเป็นในชิ้นส่วนของสีน้ำเงินนะครับหรือสีดำเองนะครับก็ไม่ค่อยเหลือรอยแผลออกมาให้เราเห็นสักเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ประกอบง่ายประกอบเพลินนะครับตัวนี้ผมใช้เวลา2 วัน <laughs> ในการประกอบนะครับแต่ว่าถ้าประกอบอย่างต่อเนื่องนะครับผมประกอบอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ยก็น่าจะประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับแต่ผม มีงานด้วยนะครับผมก็ประกอบ ว่างเมื่อไหร่ก็ประกอบนะครับเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับผมก็เลยค่อนข้างเสียเวลานิดหนึ่งนะครับผมด้านการประกอบดีนะครับด้านการแยกสีแยกสรรมาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับครบถ้วนเลยนะครับผม ด้านการประกอบถือว่าผ่านนะผมให้ 8 ให้ 9นู่นแหละนะครับสำหรับด้านการประกอบนะความประทับใจแรกก็ถือว่าโอเคด้านการประกอบก็โอเคนะครับผมมาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับไปที่ส่วนหัวกันก่อนนะครับส่วนหัวสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ อาจจะไม่ได้เยอะนะเพราะว่ามันจะติดตรงกระบังแผงคอนะครับผมสำหรับตัวเซต้าตัวนี้นะครับในส่วนของแขนนะครับสามารถยกได้ตัวนี้นะครับของกันดั้มเซต้าเนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็น Mobile Armor ได้เป็น Wave Rider ได้นะครับผมมันก็เลยจะมีจุดขยับที่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับตรงไหล่นี้สามารถยกขึ้นได้สุดแบบนี้นะครับ เนี่ยติดเขานิดนึงนะครับ บริเวณข้างในตรงนี้นะครับ ตรงไหล่เนี่ยมันก็เลยจะดูงอกแงกนิดนึงนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้หลวมมากขนาดนั้นนะครับ แต่มันจะดูงอกแงกงอกแงกได้อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีมันไม่ใช่แค่ เป็นจอยที่ดันเข้าไปกับ ตัวไอ้รูข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นแบบ2ชิ้นที่มันแยกซ้ายขวาประกบกับตัวชิ้นเกราะอกนี้อยู่นะครับทำให้มันแบบ เหมือนจะหลวมอ่ะเหมือนจะหลวมนะครับ แต่มันก็ไม่ได้หลวมนะนะครับ ก็สามารถยกแขนได้ประมาณนี้นะครับ ตรงไหล่นะครับ สามารถขยับได้ตรงนี้นิดนึงนะครับ มีจุดขยับที่ค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถหมุนได้ ถือว่าแน่นนะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมได้ยินเสียงไหม มันได้ยินเอี๊ยดเลยนะครับผมนี่ก็ถือว่าแน่นอยู่นะครับ มีความงอกแงกตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะแยกชิ้นระหว่างตรงนี้ กับตัวหัวไหล่อยู่นะครับ มีงอกแงกนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้หลวมมากขนาดนั้นนะครับ สามารถงอแขนขึ้นได้ นี่ประมาณนี้นะครับ สุดเลยสุดเลยนะครับ นี่ ถือว่างอได้เยอะงอได้เยอะนะครับผม ตรงบริเวณเอวนะครับผมก็ มีความหลวมอยู่ นิดนึงเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะเนื่องด้วย มันจะสามารถแปลงร่างได้นะครับ มันก็เลยอาจจะมีความหลวมอยู่บ้างโคร่งๆอยู่บ้างข้างในนะครับ แต่ในส่วนที่เป็นแกนหลักๆนะครับ บริเวณไหล่ต้นขาเข่าข้อศอกแบบนี้นะครับ ก็คือ มีความแน่นหนาดีอยู่นะครับ นี่ แต่ตรงเอวเนี่ยมันจะงอกแงกนิดนึงแต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราจะตั้งเป็นตัวหุ่นนะครับ โดยที่ไม่แปลงร่างผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่มันก็โอเคอยู่นะ ตรงกระโปรงนะครับ สามารถขยับได้ ตรงนี้จะแยกชิ้นกัน2ชิ้นนะครับ เราต้องตัดออกนะ ตัดครึ่งนะครับ เพื่อจะให้มันขยับได้แยกชิ้นกันนะครับ ตรงส่วนของเอวก็ ขยับได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงส่วน backpack ตรงข้างหลังเนี่ยก็มีจุดขยับที่ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับ บริเวณปีกตรงนี้ก็ขยับได้นะครับนี่ เดี๋ยวนะ มันจะงัดออกมาค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะตรงเนี้ย นะครับ จริงๆมันขยับได้นะครับผมแต่ว่ามันจะงัดออกมาลำบากเนี่ย มันจะไม่มีเดือยที่จะให้เรางัดได้นะครับ เราต้องอาจจะต้องใช้อะไรแหลมๆ เพื่องัดออกมานะครับ นี่อย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีอะไรที่กางได้อยู่ตรงบริเวณปีกข้างหลังเนี่ย เราต้องหาอะไรที่แงะออกมานะครับ ก็เป็นจุดขยับจุดหนึ่งนะครับที่ ซ่อนอยู่นะครับของตัวกันดั้มเซต้านะครับ มาในส่วนของขากันบ้างนะครับ ขาเนี่ยก็สามารถเตะออกมาได้สุดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ งอได้สุดแบบนี้นะครับ ตรงเข่านะครับเขาก็ทำออกมาได้ดีนะ มันเป็นจุดที่แบบสไลด์ได้นะครับ ก็เป็นกึ่งๆที่จะมีโครงในเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย มันจะขยับได้เยอะนะเพราะว่าตรงนี้มันจะงอไปเป็น ตรงบริเวณปีกของยานด้วยนะครับผมมันก็เลยขยับได้แบบ หลาย step นิดนึงนะครับผมนี่ ตรงนี้ขยับได้นะครับกระบังตรงนี้นะครับแล้วก็ข้อเท้าขยับได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะครับก็มีบริเวณเขานะนี่เขามันจะบางนิดนึงนะครับก็เสี่ยงที่จะหักได้ก็ระวังนิดนึงนะครับแล้วก็จุดนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเนี่ยจุดด้านในตรงนี้นะครับผมเนี่ย จะมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวนะผมถอดก่อน อันนี้นะครับเนี่ยชิ้นเนี้ยนะครับจริงๆอ่ะในคู่มือเนี่ยเขาให้ เราเอาไปเสียบกับตัวนี้ก่อน นะครับเสียบกับตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาเสียบใส่ตรงเนี้ยนะครับแต่มันจะเสียบยาก จุดเนี้ยครับเสียบยากมากคือถ้ามาเสียบพร้อมไอตัวชิ้นเนี้ยเสียบยากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้มาเสียบชิ้นนี้ก่อนนะครับผมเสียบไอชิ้นเนี่ยชิ้นที่เป็นเดือยตรงนี้ก่อนนะครับข้างหลังแล้วค่อยเอาชิ้นนี้มาประกบนะครับมันจะง่ายกว่านะถ้าเราทำตาม คู่มือนะครับมันจะแน่นมากตรงนี้นะครับมันจะประกอบยากนะครับผมก็ให้ทำแบบนี้ละกันนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของจุดขยับนะครับผมนี่ ตรงปีกตรงข้างหลังนี้ก็ดันได้อีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะมันแปลงร่างเป็น Wave Rider ได้นะครับเป็น Mobile Armor ได้เป็นยานได้นะครับแต่ว่า มันไม่สามารถแปลงร่างได้ด้วยตัวเอง นะครับหมายถึงว่ามันไม่ได้แบบ บิดพับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วแปลงร่างให้เป็นเหมือนไอ Autobot เหมือน Transformer อะไรอย่างนั้นนะครับผมมันต้องถอด แต่ละชิ้นส่วนเพื่อไปประกอบนะไปประกอบกับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เนี่ยมันมีชิ้นนี้นะครับผมที่มีอยู่ในแผงเนี่ย แล้วเราเวลาเราประกอบเนี่ย เราจะต้องถอด นะครับถอดแขนถอดขาถอดอะไรพวกนี้ไปประกอบกับไอ้ชิ้นเนี้ยนะครับมันถึงจะแปลงร่างเป็นยานได้ซึ่งเป็นจุดที่ผมค่อนข้างไม่ชอบนะ ผมไม่ชอบเลยแบบลักษณะแบบนี้นะครับผมก็เลยกะว่าจะไม่แปลงแล้วกันผมขออนุญาตไม่แปลงแล้วกันนะครับแต่ขอให้รู้ไว้นะครับว่าตัวนี้คือแปลงร่างเป็นเวฟไรเดอร์เป็นยานได้นะครับนี่ลักษณะเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาต้องเอาชิ้นนี้มานะครับผมแล้วก็ต้องถอดแต่ละชิ้นส่วน พวกนี้ออกมาตามคู่มือนะครับในคู่มือเขาก็จะมีบอกนะว่าประกอบยังไงนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ มาประกอบใส่เนี่ยมาประกอบใส่ชิ้นเนี้ยนะครับ เนี่ยประกอบแต่ละชิ้นส่วนเข้ามานะครับถึงจะเป็นยานเวฟไรเดอร์ได้นะครับ นี่อย่างข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ต้องติดสติ๊กเกอร์นะ คือถ้าติดไปไม่สวยจริงๆนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตไม่แปลงร่างแล้วกันนะครับเพราะว่าผมกะว่าจะใช้ ไว้ยืนเป็นตัวหุ่นอย่างนี้แหละนะครับผมแต่มันแปลงร่างได้นะครับมันก็ถอดออกมาประกอบได้ไม่ยากหรอกนะครับผมก็ให้รู้ไว้แล้วกันนะว่าตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็นยาน Mobile Armor ได้ นะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงในส่วนของตัว decal น้ำกันบ้างนะครับ decal น้ำคุณภาพค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับสำหรับงานของค่าย JMS หลายๆตัวที่ได้ทดลองมาประกอบดูนะครับผมก็ แช่น้ำประมาณ4วิ5วิก็ร่อนหลุดแล้วนะครับก็ติดได้แน่นดีทนดีนะครับแล้วก็มีความหนาอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าใช้ Mark Setter ก็จะติดได้ทนนานยิ่งขึ้นนะครับถือว่าคุ้มค่าในราคา200กว่าบาทนะครับได้ decal น้ำได้หุ่นที่มี detail ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมคือผ่านเลยตัวนี้นะครับ ผ่านนี่คือซื้อนะไม่ใช่ผ่านไปเลยนะ มาลองวัดความสูงของเจ้ากันดั้มเซต้ากันสักหน่อยนะครับกันดั้มเซต้านะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่มีความสูงไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับตัวงาน high grade นะ high grade เนี่ยมีความสูงประมาณแค่14เซนเท่านั้นเองนะครับ 14-15 เซนนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะตัวเล็กอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับงาน กันดั้มเซต้านะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานของค่าย JMS ตามส่องงาน high grade จีนวันนี้นะครับขอสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับเป็น pre-order มาจากฝั่งพี่จีนนะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ200ผมได้มาประมาณ250นะประมาณ250กว่าบาทนะครับได้ส่วนลดอะไรไปก็ว่ากันไปกดตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ที่ description แล้วก็ top comment นะครับตัวนี้สรุปเลยนะครับสำหรับคนที่ตามประกอบงานจีนงาน high grade จีนอยู่นะครับตัวนี้ควรค่าแก่การเก็บอย่างยิ่งนะครับสำหรับงานของค่าย JMS ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะฮะด้านการประกอบเนี่ยคือดีนะครับประกอบง่ายไม่ได้มีจุดคว้านจุดเหลาจุดซ่อมอะไรนะครับผมแล้วก็ detail รายละเอียดต่างๆของตัวงานเนี่ยลอกมาจาก RG ถือว่ามี detail รายละเอียดที่คมชัดดีนะครับแต่ละร่องแต่ละลายที่เขาให้มานะครับเป็นเส้นคู่ขนานกันไปนะครับเป็นร่องที่เล็กคมดีมากเลยนะครับผมก็ถือว่า เป็นงานที่คุณภาพดีอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับงานของค่าย JMS นะครับ ด้านการแบ่งแยกสีสันมาก็ค่อนข้างที่ดีนะครับผมแล้วก็พลาสติกที่ฉีดออกมาแต่ละชิ้นแต่ละส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีดำเองสีเข้มสีน้ำเงินเองไม่ได้มีรอยขูดขีดอะไรนะครับผมจุดเชื่อมต่อต่างๆของแผง runner แผลเกจต่างๆนะครับรอยเก็บเกจต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้โผล่มาให้เห็นด้านนอกมากเท่าไหร่นักนะครับก็เนื่องด้วยจุดเชื่อมที่มันเล็กด้วยนะครับทำให้เราเก็บรอยเกจได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับในส่วนของ decal น้ำเองก็ได้คุณภาพดีนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับเพราะว่าเป็น high grade ตัวหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็น Mobile Armor ได้ด้วยนะครับมีของแถมอย่างครบๆเลยไม่ว่าจะเป็น decal น้ำอาวุธต่างๆนะครับแล้วก็ตัว Action Base Mini เองนะครับผมถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตามเล่นไฮเกรดจีนกันอยู่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่างานจีนงานแท้นะครับปลายทางเราก็สวยงามเสมอนะครับเราก็จะประกอบงานที่เราชื่นชอบนะครับมันก็จะเป็นความสุขของเรานะครับอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นงานจริงงานแท้ก็เงินใครเงินมันนะครับไม่ว่ากันนะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับความพร้อมของแต่ละคนนะครับไม่เท่ากันนะจุดประสงค์นะครับที่ประกอบงานต่างๆก็ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอามาทดสอบเอามาทดลองเอามาลองทำสีเอามาฝึกประกอบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อย่าไปว่ากันอย่าไปบูลลี่กันไม่ว่าจะเป็นงานจริงงานแท้นะครับก็เป็นความสุขของเราเหมือนกันนะครับอย่าไปว่ากันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นักก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนนะครับก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ